ตัวยิงระดับเลเซอร์นะครับผม ทดสอบนะครับ ครับแสงเลเซอร์อยู่นี่ครับแสงยิง
อ่าได้ป่าวป่าว เอาหินมาใส่เลย
ทีนพี่ลุงตัดทีนพี่
มามาใครที่ด่าอ้อยพดเพื่อจบ อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะมอมจ้าเลยนะ
ตัวยิงเลเซอร์นะครับ
เก็บไปไอ้นักรถเนี่ยกันเส้นนนเติ้งไหน ไอ้นน
เออเดี๋ยวเขาเส้น
เขตสองฟองไอ้เขตสองฟองมีเนาะ
เออ
เขตสองฟองเขตเซ็ง
เขาเว้ย
เสียงมัน
เห็นเส้นนี้
มาเสียงนั่น
เส้นนี้แต่ไม่หุ่น
นี่สองทีเนาะ
ก็ตอนนี้ก็ ยิงเลเซอร์ไปแล้วครับยิงระดับ
เข็นเข็น
นี่ครับระดับเลเซอร์อยู่นี่ครับ
เอานี่
เขียวๆนะครับผม
เสียง ลงไปเจ็ดเส้นนั่นน่ะ
ใส่น็อตอยู่ใส่น็อตอยู่ เดี๋ยวใส่น็อตก่อนลงใส่น็อตก่อน
มีแบบเป็นเส้นแล้วก็
เส้นมากินแล้ว
นี่
จุด mark ด้วยนะครับ
ตาลง
เอาลงก่อนลงก่อนใส่น็อตก่อนเลยจะ
ยาวยาว
ใส่เส้นที่นะ